รถมาแล้ว เอ้า บ้านไปหมด ไอ้ดำไปไหนเนี่ย ไอ้ดำมันไปไหน มันจะมาแย่งไหมไอ้ดำอะ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ทุ่งนะ ทำไมไม่อยู่กับไอ้ขาวกองขยะไปเลย มาทำไมบ้านน่ะ ฮะ ดูเอวสิเนี่ย ไม่เหลือแล้ว กี่วันแล้วไม่ได้กินเนี่ย เหี่ยวมาแล้ว ไอ้ข้างล่างห้อยน่ะ ไหนไอ้ดำอะ ฮะ ไอ้ดำมันจะมาแย่งไหมเนี่ย ไอ้ดำมันจะมาแย่งป่ะ มันคาง ทำคาง มาทางนี้ เดี๋ยวรถมา เขาทำผักกัน ทำไมกล้าลงมาล่ะ ไม่กลัวเขาเลย ไม่กลัวตะเลียนตีเลย มา มาตรงนี้ แม่แกะให้ อย่าสะอิกสะอ้อยนะ ขี้เดียด สะอิกสะอ้อยเนี่ย มันไม่คือเลย ดื้อ ทำไมไม่อยู่กับไอ้ดำมันเลย ชอบตามไอ้ดำอ่ะ มันกัดให้ตายเลย แม่ไม่ช่วยเลย ไอ้ดำมันกัด เลย ไอ้ดำมันแย่ง ไอ้ดำแย่งข้าวกินหมด มันดื้อไอ้ดำอะ มันชอบเกย์เนี่ย ไปอยู่กับมัน ดำมันเกย์ อ่ะ ลุกขึ้น ร้อนป่ะข้าวอ่ะ ข้าวร้อนหรือเปล่า น้ำ โอ้โห เคี้ยวหน่อยสิ กลืนดังอึกเลย ใต้คอนึ่งไม่เคี้ยวเลย ข้าวเร็วๆ แม่ไปหาข้าวมัน นึกว่าไม่อยู่ อดกินอีก กินแล้วไปอยู่บนบ้านเลยนะ กินแล้วขึ้นบ้านไปเลย ไม่ต้องไปกลัวหรอก เขาไม่ทำอะไรหรอก มันอยู่คนละฝั่ง ถ้าทำงานไม่กลัวเขาทำไม เครื่องกลืนเอื้อกเอื้อกเลย เมื่อวานแม่ก็มาเรียก เงียบ ไปกับไอ้ดำมา ใช่ไหม หิ้วสั้นเลย กินข้าวเลยเลย ดำมาแย่งอดกินเลย เดี๋ยวเลยไม่ต้องดูหรอก กินแล้ววิ่งขึ้นบ้านไปเลย รถเหยียบ ไม่ต้องไปกับไอ้ดำอีกแล้วนะ ไอ้ดำชอบเก ไปกับมันมันก็เกเอา ไอ้ดำอ่ะ แต่แม่จะไปแล้ว กินข้าว เกลื่อนอย่างนั้นน่ะ ทางโน้นก็เอาทิ้งเข้ามานั่นไง แม่ไปแล้วนะ หมดแล้ว เดี๋ยวดำมามันกัดเอา แย่งเพราะว่ากัดอีกต่างหาก ขึ้นบ้านไปเลยเนอะ แดดกำลังร้อนเลย เที่ยงแล้วมั้งเนี่ย ไม่ต้องเอาอะไรมาใส่น้ำไว้ตรงนี้ให้มันไม่ได้ขึ้นไปดูน้ำให้ หมดแล้วก็ไม่ได้ขึ้น น้ำกินน้ำกินไม่ได้ ไปแม่ก็น้ำใส่ขวดมาให้หน่อย ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมา ไม่ต้องออกมาเลย